แอปเปิลคือเป็นชิ้นแอปเปิล
อืม อื มแอปเปิ้ลอ่ะเดี๋ยวกินเอง
แอปเปิลคือเป็นชิ้นแอปเปิลนี่
เราอืม
อืม อร่อย เหมือนพวกแบบผลไม้อบแห้งที่แบบของคนเลย
อืมดี
เฮ้ยสับปะรดดีมากเลยอ่ะ เห็นไหม นี่ที่แกะแล้วเดี๋ยวลง
เฮ้ยอืม
ดีเลย
กรอบจัดเลยอ่ะ
หวานไหมมีรสชาติไหมมีรสชาติจากผักเนาะ
หวานหวาน อืมคือหวานแบบหวานในธรรมชาติมันนะ
กลิ่นก็คือกลิ่นผัก
ไม่ใช่หวานแบบ
อันนี้มีกลิ่นสตรอเบอรี่ไหม
หวานเจี๊ยบนะ
product ของเราก็คือ ผลไม้ freeze dry ทั้งเจ็ดรสชาติของมารุคังค่ะ
ว้าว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 
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบายรักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง
สวัสดีค่ะ พบกับรายการมารุคัง ทอ เห็นธีมขนาดนี้แล้วก็คืออะไรคะ เราจะมาในธีมของตรุษจีนนะคะ
เย้
พอนึกถึงตรุษจีนเราก็จะแบบมีของว่งของไหว้อะไรต่างๆ ใช่ไหม ของไหว้ต้องมีอะไรบ้างประกอบไปด้วย อาจจะมีหัวมงหัวหมูแล้วก็จะมีอะไรคะผลหมากรากไม้อุ้ยโบราณมาก
โอ้โห
มันก็จะเข้าถึง product ของเราก็คือ ผลไม้ freeze dry ทั้งเจ็ดรสชาติของมารุคังค่ะ
ว้าว พูดถึงของไหว้ก็ต้องมีอะไรนะผลไม้เขาเขาเรียกว่าอะไรนะผลไม้ห้าชนิดเหรอผลไม้สามอย่างผลไม้ห้าอย่างปะ
ผลไม้ เป็นเหมือนแบบเพลง
คือจริงๆแล้วเนี่ยผักกับผลไม้สดเนี่ย สัตว์ฟันแทะทั้งหลายเนี่ยเขากินได้อยู่แล้วแต่ทีนี้เนี่ย
จ้ะ
ความเสี่ยง
อ่ะ
ที่จะเกิดขึ้นมากกว่าว่าทำไมเราถึงไม่ควรให้อาหารสดกับน้องกระต่าย
อ่ะฮะ
หนึ่งคือปริมาณของอาหารสดที่เราจะให้เนี่ยเราไม่รู้ว่าควรให้ปริมาณมากน้อยแค่ไหนเพราะว่ามันมีอะไรคะมีน้ำมันจะมี
อ๋อในผลไม้มีแบบ
มีน้ำอยู่มากทำให้เขามีความเสี่ยงท้องเสียอาจจะแบบว่ากินน้ำเยอะเกินไปอะไรประมาณอย่างนั้นก็ทำให้ท้องเสียได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือผลไม้ผักหรือแม้กระทั่งเนื้อหมูเนื้อไก่ต่างๆเนี่ยมักจะผสมสารเคมีอ่าเราก็จะต้องล้างให้สะอาดมากๆเออแล้วก็ต้องปอกเปลือก
อืม อ่าอ่าอ่า ปอกเปลือก
อ่าปอกเปลือกออกอ่า
ก็คือง่ายๆเลย ยุ่งยาก
ดังนั้นมารุคังจึงมีทางเลือกให้กับทุกๆคนด้วยผักผลไม้ฟรีซดรายเป็นทางเลือกให้กับน้องๆสามารถฉีกแกะกินได้เลยนะจะบอกให้
เอ้ย อันนี้ก็คือไม่ต้องล้างไม่ต้องอะไรแล้วเขาทำมาสะอาดแล้วใช่ไหม
ไม่ ถูกต้องนี่คือสะอาดสุดๆไปเลย
เห็นซองเห็นอะไรนี่มันคือตัวใหม่นี่นา
อ่า
นาจูรา เขาอ่านว่าอะไรนะ
ใช่ใช่ natural
เออเป็นเหมือนเหมือน natural
เหมือนหอบเหมือนเป็นหอบ freeze dry นี่คือเขาดูดความชื้นออกมาหมดแล้วพอไม่มีความชื้นเนี่ยหนึ่งลดความเสี่ยงที่สัตว์เลี้ยงจะท้องเสียได้รับวิตามินแล้วก็แร่ธาตุอะไรต่างๆของผักผลไม้ชนิดนั้นๆอย่างเต็มที่
อ่ะออกมา อืม
ไม่ได้เติมน้ำตาลเลยแม้แต่นิดเดียวซึ่งผักกับผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีคุณประโยชน์ต่างกันไปแต่ละอันอย่างเช่นแครอทกับฟักทองนี่ก็จะเป็นในส่วนของเบต้าแคโรทีนจะช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระอันนี้เป็นบรอกโคลีกับ
ใช่ใช่ ใช่ บล็อกครี
ก็จะมีในส่วนของไฟเบอร์ต่างๆแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นบรอกโคลีกับสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่วิตามินซีไงจ๊ะช่วยในเรื่องของขนในเรื่องของผิวต่างๆนะคะตัวต่อไปก็จะเป็น
ใช่ ช่วยอะไร ตัวรวมก่อนรวม
กะหล่ำดาว
เออ
อ่ากะหล่ำดาวกับตัว
แอป
แอปเปิลเขียว
แอป แล้วก็มี
แอปเปิลเขียวด้วยนะแอปเปิลแดงก็มีอ่าแอปเปิลเขียวแดง
แล้วใช่ ตัวหนึ่งผลไม้อย่างเดียวเลยสับปะรดกับแอปเปิ้ล
สับปะรดนะซึ่งก็จะมีวิตามินซีสูง
สับปะรดนี่ขึ้นชื่อวิตามินซีสูงน้องแกสบี้ก็คือ
สับปะรดใช่ใช่ ถูกต้อง ทานได้
จำเป็นต้อง
นี่
นี่นี่
แต่ถ้าหกเราจะกินนี่เห็นไหม เห็นไหมล่ะนี่นี่นี่เห็นสตรอเบอรี่เปล่าสตรอเบอรี่มรกตนะเห็นไหมล่ะ
อุ้ย
นี่เหรอเขาต้องทำแบบนี้เหรอ
ใช่ นี่ไง กระหล่ำดาวที่เราแบบ นี่ที่มาจากแบบอันใหญ่นี่มาจากไอ้นี่เลยนะคือทับเบิกอ่ะอันเท่านี้
เออ ไม่ไม่ไม่
แล้วก็ freeze dry เหลือนี้
ไม่ใช่ หอมจริง
หอมเหรอ
โอ้โหโทษนะเราสามารถกัดกัดกรอบให้เขาได้กิน
กัดกรอบ อืมก้อยลองกิน
อืม อร่อยนะติดฟันนิดหน่อย
นี่ที่แกะแล้วเดี๋ยวลง
เฮ้ยหืม
ดีเลย
กรอบจัดเลยอ่ะ
หวานไหมมีรสชาติไหมมีรสชาติจากผักเนาะ
หวานหวาน อืมคือหวานแบบหวานในธรรมชาติมันนะ
กลิ่นก็คือกลิ่นผัก
ไม่ใช่หวานแบบ
อันนี้มีกลิ่นสตรอเบอรี่ไหม
หวานเจี๊ยบนะ
อืมอันนี้เป็นกลิ่นหวานหวานจริงอันนี้เป็นกลิ่นผักเลยผักแบบรู้เลยผัก
อืม ก็ผักนะอืม
ของ
กหล่ำดาวนะ
นี่เราแกะนี้ดีกว่าสิ่งที่เรากินเป็นแอปเปิลสับปะรด นี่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 
อื
แอปเปิลคือเป็นชิ้นแอปเปิล
ม อื มแอปเปิ้ลอ่ะเดี๋ยวเรากินเอง
แอปเปิลคือเป็นชิ้นแอปเปิลนี่
เราอืม
อืมอร่อยมากสับปะรดก็คือมีความสับปะรดเลยเป็นชิ้นนี่เขาขมกับกะหล่ำดาวอยู่เราก็จะกินแทน
อืม
อร่อยเหมือนพวกแบบผลไม้อบแห้งที่แบบของคนเลย
อืมไอ้สับปะรดดีมากเลยอ่ะ
จริง เห็นไหม
อืม
แครอทกับฟักทองนี่แต่ฟักทองจะเป็นฟักทองญี่ปุ่นอ่ะลองสิแกะอุ้ยเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะพวกแบบรีวิวแบบผักอบกรอบอย่างเงี้ยนะ
อืม อืมผักอบกรอบเขารีวิวยังไงกันเขาไลฟ์สดยังไงอ่ะ
กรอบแกรบกรอบแกรบอย่างเงี้ยหรออ่ะอันนี้เป็น
เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
นี่แครอทแครอท อย่างนี้น่ารักนะ
เดี๋ยวเราตัดช็อตนี้ออกแล้วจะอ้วก
อุ้ยแครอทเป็นแครอทกินแล้วแบบเบต้าแคโรทีนสูงเนี่ยผิวดีขึ้นมาละเห็นไหมเห็นไหมเออ
โอ้ยลดการอักเสบเลย
นี่คืออะไร อร่อยอุ้ยหวานื
อ ม
ฟักทองหวานมากนี่กินไม่หยุดเลยเนี่ยตั้งแต่เริ่มมางงมากเลย
นั่นเลย เอาเป็นว่าลองสั่งกันได้
ใช่
สั่งไปให้น้องๆเป็นอั่งเปาให้กับสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของเรา
ลองได้ทุกรสอันนี้ก็คือเป็นแบบเรียกว่าเป็นตัวใหม่ของมารุคังได้เลยมั้ยจริงๆแล้วอะ
ใช่เป็นจริงๆแล้วก็เพิ่งเข้ามาไม่นานอืมอ่ะสั่งซื้อได้ที่ไหนคะเนี่ย
เป็นซีรีส์ใหม่เนาะ ได้
ตามร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของเราทุกๆร้านค้าเลย
ก็ตาม ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายก็ feedback กลับมานะขายดีนะ
ขายดีหนักเลยจริงๆค่ะ
จริงๆ แล้วก็ยังมีช่องทางการติดต่อต่างๆของเราก็คือเป็นโซเชียลมีเดีย Marukan Thailand ค่ะทุกช่องทางเลยและตรุษจีนปีนี้นะคะ Marukanthailand มีอั่งเปามาแจกให้น้องๆจ้า เราจะแจกอย่างนี้เลยเบเกอรี่เซต เอ บี ซี เป็นแบบว่าอั่งเปาให้กับร้านค้าตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ถ้าสมมติว่าลูกค้าท่านใด ไปซื้อกับร้านค้าตัวแทนจำหน่ายนั้นๆทั้งเป็นร้านค้าหน้าร้านหรือว่าออนไลน์สามารถถามหาอั่งเปาได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เราจะแจกจนกว่าของจะหมดนะจ๊ะรีบๆมากันแจกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยจ้า แล้วอย่าลืมติดตาม Marukanthailand ในทุกๆช่องทางและติดตามพวกเราสองคนในรายการมารุคังทอล์ค